เราจะไปหากุ้งท้องกันนะคะ
สวัสดี
วันนี้วันเกิดกุ้งเรา
เออแล้วหนูถืออะไรมาให้กุ้งคะ โอเคมีของขวัญวันเกิดชายเชอรี่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันนะคะ
เชอรี่ จ้า อ่า
อ่าพี่แท็กก็มา วันนี้เรามาจัดเลี้ยงกันที่นี่นะคะ ไปไปกันต่อ โอ้ โอ้โห เอาจบพอดีเลย โอ้ยสวย
ที่หล่น ถลกขึ้นมา ละลาย ทูลไป หลายในการของเทวา
เข้าได้เปล่า
ชุนทำจนได้ ก็โอนมามามา
เข้าได้เปล่า
รู้จะควร ควรเหตุความเมตตา แต่ใจคน
เอ้ยหนึ่งลูก เอาไปได้เลย เก็บให้หมด โอ้โกได้
รักหัวยอมบอกตัวทุกอย่าง ที่จะไว้วางน้องนางระดับนี้ ว่าเจ้า มาดงใจ แอบตัวอยู่
<laughs>
เออนี่คือศึกสายเลือดศึกสายเลือด วันนี้ศึกสายเลือด
นำใจ ข้ามองรักไป ก็ไม่ได้ เหลือเรา
ชาวไทย ศูนย์รวมใจ ชาวไทยรักชาติ ขอ อภิวาทเพื่อ องค์ภูมิพล อย่าได้ไฟฟ้า ชาวประชายากจน ตรงโห ดังวง ดังยักษ์บนชโลมเถิดลา ถึงว่าอาจน หรือให้ผมทรงสู้ดันดน ถึงกายมองหมด แต่ผมไม่คิดน้ำตา รวมผมรวมทุกข์ ทุกข์สุขนี้มา จงแลเมตตาให้ชาวประชา ชื่นใจ มิ่งฝันดวงใจชาวไทยทั้งสอง โอแสงเรื่องลง ผุดพองดังลมโพ ใหญ่ พอบา คือทาง ใจ รอนา อาจชื่นใจ มันก้าว ใจ ในวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นฝันนิ่ง พักพิง เออก็ นี่ นี่ก็เป็นอีกคนนะก็มาให้กำลังใจ นี่คือหลานนะนี่หลานในไส้แท้ๆนะไม่ใช่นอกไส้นะแต่ก็ไม่มีอะไรนะหลานเอ้ย เอาไปเก็บไว้นะไปไว้ที่หิ้งนะ อย่าไปใช้ มันน้อยไปหรือไง อยากให้ชีวิตแม่จะ ใจ อะไรมาขอ ที่ จะขอสัญญา จะรักแก้วตา คนที่มาลา ให้เธอ สุดท้าย ไม่มีหรอกนะ หรอกนะคนดี
ไม่บายบายเลย โอเค ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย ชอบไหมชอบไหมชอบตัวฉันไหมถามหน่อยค่ะพี่นะชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องราคาราคา ขอบคุณค่ะเฮีย ขอบคุณค่ะเฮียขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุยั่งขวัญยืนรวยๆนะคะ ชอบมาให้เมียเธอ ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบ ภูมิใจ เมื่อที่พอขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแต่งเรียนอยู่ที่บ้าน ดีใจ
ดูน้องดิดูน้องดิ
เหมือนนี่สิคอยกับตาลง
เอ้ยมัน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 
ไปหา มาให้เอามาปนให้อายได้
แต่ก็จะแกล้งกับ
ปน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจารย์
เจ๊บัง ตัวเก้เนี่ย อ่ะอวยพร อวยพร กอดด้วยกอดกอด หอมกอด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 ยัง กอดกอดหน่อยแล้วกอดเออหอมแก้มหอมแก้มจุ๊บจุ๊บ
ไกลจากกันแค่ ไหน เราฟังเพลงรุนแรงไปแล้วก็ฟังเพลงผ่อนคลายอารมณ์นะ ไกลจากกันแค่ ไหน หัวใจ อยู่ใกล้ เธอ เสมอ
ทำไมแม่ให้เงินเธอเองอ่ะ
นับ
ไม่ต้องได้แล้ว
วันคอย คงเมื่อ เธอตลอด นี้คือความเธอแน่ ใจ ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีคงจะโอ เค ลง แล้วค่อยมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีคงอาจโอ เค อยากร้องมากเพลงนี้ เพราะว่ามันเป็นเพลง สบายๆนะครับของ สุราลีราชสีมาอ่าตอนนี้ก็แฟนพุ่มพวงนะ มาจาก ห้วยกระบอก
โอ้ยพี่ชายให้กำลังใจ โอ้โห แปะ เอิงเอิงเอิงเออตึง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  หนูพี่ชายเต้น
ทุกเพลงทุกเพลงก็ไม่เพราะเท่าเพลงนี้เพราะฉะนั้นผม ให้นี่คือน้องนินครับน้องนิน น้องนินต้องเยอะๆหน่อย
ขอบคุณแฟนๆทั้งหลาย
<laughs>
ผมนะครับหล่อจ้าหล่อแบบสี่สิบแปดครับหล่อจ้า
เราต้องมานี้ ไม่ใช่
เราไม่เอาพวงมาลัยออกนะ
เรา
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ญาติพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผมเองก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ ครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบเอ็ดปีก็มี อ่าก็ นี่ยังไงครับพูดไม่ถูกคุณ ที่มาให้กำลังใจ นะที่เรามีงานร่วมกันอยู่นะก็ขอขอบคุณที่เราไม่ได้คุณเราก็ไม่ได้เราเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเกิดของข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าก็ชื่อวัชรพงษ์นามสกุลธีระวณิชลุงสิงห์นะ ชื่อชื่อเล่นชื่อกวางกวางอ่าแล้วก็ ก็ ครบรอบเจ็ดสิบเอ็ดปีก็ขอขอบคุณเหมือนเดิม ทุกๆปีเลยนะก็เหมือนกันเงี้ยทุกปีเลยขอขอบคุณนะทุกคนถ้ามางานนี้ก็ขอให้มีความสุข นะมีความสุขทุกคนก็ทำอะไรก็ให้เจริญเจริญนะแล้วก็มีเงินมีทองอย่าเจ็บอย่าไข้ แล้วก็อย่าจนนะทำงานขอให้มีความสุขนะแค่นี้แหละฮะแค่นี้
เจ้าภาพ เจ้าภาพเต้นหน่อย เต้นหน่อย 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 เต้น อ้าวเน่ มองไม่เห็นแล้ว
Happy birthday to you. อ่าก็เหมือนเดิมนะนี่ขอบคุณนะลูกๆหลานๆนะที่มานะ แล้วครอบครัวผมเองนะว่า มีลูกแล้วก็มีภรรยาเป็นหลักนะที่ที่ดูแลนะครับขอขอบคุณครอบครัวด้วย ที่ดูแลให้นะทุกๆปีก็จะเป็นอย่างนี้ครับขอบคุณมาก
เอาสิบเจ็ดปีพออย่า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 เอาเจ็ดสิบสองไม่เอาสิบเจ็ดปีมันจะได้เป็นหนุ่มๆ ใช่โยใช่โยใช่โย สิบเจ็ดก็เจ็ดสิบเอ็ดไง เออ
ไม่ว่า
เออ
หกสิบแปดไง หกสิบแปด
เอาตรงๆเลยครับตัว
หกสิบแปด
หกสิบแปด
หกสิบแปดแล้วก็ทิ้งท้าย
สุดยอดสุดยอดตรงนี้มาแล้วหลานเหลนแล้วเป็นไรเรื่องเลยล่ะลูกนี้เออยกมือพนมมือสวยๆเออเออพนมมือสวยๆเออ อ่า ตอนนี้ขอถ่ายรูปหน่อยเออเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เข้าไปบอกว่ารักเธอ
เอาเลยลูกไม่เป็นไร
เวลาที่เจอ
เออสุดยอดสุดยอดเออสุดยอดสุดยอดเออ เออ เดี๋ยวปีหน้าปีนี้ อายุปีหน้านี่นี่เขาจะเงินให้ผมแล้วเนี่ยเขาเอาเลยพรผมนะผมพูดให้เขา อ้าวไม่ใช่นะโอ้ยไม่ให้ใคร ไม่ได้ให้ผมเลยให้หลาน โอ้ยผมอุตส่าห์ อวยพรให้คุณนะ คุณไม่ให้หลานเลย ไอ้หลานสาวเขียนร้องเต็มที่เลยลูกเออ
ลุงมีเยอะแล้วลุงมีเยอะแล้ว ผมขอแล้วลุงมีเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ผมจะให้ได้ยังไงผมไม่มีเลยลุงเนี่ย
วันนี้วันเกิดแก หลานๆเออ เอาเถอะแต่ลูกน้องไม่เอา แม่โอ้ยเอาจนได้ว่ะ ให้ให้บ้าเหรอ โอ้โห ลูกน้องมาเลยลูกน้องมีความสุข วันนี้มาอวยพรให้ลูกพี่เขาขอให้ลูกพี่มีความสุขความเจริญโอ้วันนี้ยอมรับลูกน้องมารับถึงที่ นี่จัดจัดอีกแล้วจัดอีกแล้วโอ้โห ขอให้ลูกพี่เขามีความสุขความเจริญ โอ้โห แจ๋ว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  วันนี้จัดงานวันเกิดอีกแล้ว เออ วันนี้วันเกิดมีหลายคนนะ ตรงกลางวานลูกพี่เขา อ่า อ่าโอเค โอ้ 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 เอ เอ โอ้วันนี้วันเกิดเราตรงกับลูกพี่เขา ขอให้ลูกพี่อวยพรหน่อย
ต้น ต้นมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
Happy birthday to you ไม่นึกไม่ฝันเลยว่า เบญจมาศจะเกิดมาเป็น เออ ไม่เข้าใจว่าวันนี้โชคดีเหลือเกินทำไมถึงเกิดมาเจอเบญจมา ใครสอนมาเนี่ย ถามว่าใครสอนมาเนี่ย อ่าขอให้ โรคภัยไข้เจ็บหายเลยโดยตอนต้นเออ
เป่าเค้กค่ะ
โชคแล้วเราเราเป็นโชคแล้ว
ก็ไม่มาอีกคน
หน้าตาทุกคนปากแป้งหน้าไปขาพอง
อะไร
ขอบคุณค่ะแม่
ไอ้นี่ หมูสับอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมบอกคุณแล้วนะว่าวันนี้มันศึกสายเลือดอ่ายังไงก็ต้องสู้กันสุดตายเลยว่า เพราะว่ามันเป็นศึกสายเลือดนะไม่ว่ากันนะเพราะมันเป็นศึกสายเลือด นี่คือลูกชายผมเอง อ่าลูกชายคือคนสุดท้าย ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว คนสุดท้าย
เอาร้อง
เพราะมากผมไม่รู้
เพลงนี้ผมชอบเลย
ผลจากการที่ตอนลองทุกคน เงียบมาก เฮ้ย อ่าอวยพรพี่เขยหน่อยค่ะ
ค่ะ
อวยพรพี่เขยหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอให้นึงร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ขอให้ดีทุกประการ ถ้าไม่เจ็บไม่ไข้ ร่างกายก็ดีหมดจะได้มีแรงทำในวันพรุ่งนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะอวยพรให้สามีหน่อยค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ไปนานๆ
ค่ะ อยู่ไปนานๆเนี่ย
จะได้มีใช้อยู่นานๆ ใช้อยู่นานๆ
ได้มีใช้ด้วย
อะไรวะคิดลึกนะคะ
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ใช่ไหม ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เหรอเอ้ย ไม่รู้อ่ะทุกวันนี้ใช้หรือไม่ใช้แต่คืนนี้ต้องได้ใช้อ่ะแต่คืนนี้
เออยังไงเนี่ย
ใช้งานใช้งาน
โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you.